ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดบรรพตารามตำบลทรัพย์สมอทอดอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ถูกคนร้ายแอบย่องขึ้นกุฏิเจ้าอาวาสช่วงเวลากลางวันแสกๆแต่ไม่สามารถได้ทรัพย์สินมีค่าออกไปเนื่องจากมีพระเดินไปมาทำให้คนร้ายคว้าไปได้เพียงแค่กุญแจหนึ่งพวงจึงเดินทางไปตรวจสอบที่วัดพบกับพระครูสุตพัชรบรรพตเจ้าอาวาสวัดบรรพตารามได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบอกว่าก่อนที่จะทราบว่ามีคนร้ายแอบเข้ามาในกุฏินั้นเริ่มจากกุญแจที่ใช้เปิดกุฏิของเจ้าอาวาสได้หายไปทั้งพวงพยายามหาจนทั่วก็ไม่พบจึงทำการเปิดกล้องวงจรปิดตรวจสอบพบว่าได้มีชายสวมเสื้อยืดสีเหลืองใส่หมวกสีเหลืองกางเกงยีนส์ขายาวสะพายกระเป๋าข้างย่องเข้ามาในกุฏิเจ้าอาวาสช่วงกลางวันแสกๆจากนั้นได้ดันกล้องวงจรปิดในห้องชั้นล่างให้หันขึ้นบนก่อนย่องขึ้นไปบนชั้นสองและไม่ทันได้สังเกตว่ามีกล้องติดตั้งไว้อีกตัวหนึ่งซึ่งสามารถจับภาพคนร้ายได้อย่างชัดเจนโดยที่คนร้ายได้ด้อมๆมองๆพอไม่มีคนก็ย่องเข้าไปในห้องสำหรับใช้จำวัดซึ่งขณะนั้นพระครูสุตตพัชรบรรพตก็กำลังเดินเก็บกวาดทำความสะอาดระเบียงอยู่ด้านหน้ากุฏิชั้นสองพอดีคาดว่าคนร้ายได้ยินเสียงจึงรีบย้อนออกมาจากห้องโดยที่ยังไม่ได้ทรัพย์สินอะไรและรออยู่สักพักหนึ่งเมื่อเห็นว่าพระครูสุตตพัชรบรรพตยังคงทำความสะอาดต่อจึงได้ย่องกลับเข้าห้องอีกเป็นครั้งที่สองและเป็นจังหวะเดียวกับที่พระครูสุตตพัชรบรรพตเดินเข้ามาในกุฏิพอดีคนร้ายจึงได้แอบอยู่ในห้องรอจนกระทั่งพระครูสุตตพัชรบรรพตเดินผ่านไปจึงรีบย่องหนีออกจากห้องอย่างรวดเร็วพร้อมทั้งคว้ากุญแจกุฏิเจ้าอาวาสไปด้วยทั้งพวงพระครูสุตตพัชรบรรพตเจ้าอาวาสวัดบรรพตารามกล่าวต่อว่าจากการตรวจสอบในเบื้องต้นนั้นเพราะว่าคนร้ายยังไม่ได้ทรัพย์สินมีค่าหรือสิ่งของทางวัดติดตัวออกไปเนื่องจากในขณะที่เกิดเหตุมีพระเดินไปมาแต่สิ่งที่เป็นกังวลก็คือหวั่นคนร้ายรายนี้จะย้อนกลับมาก่อเหตุอีกครั้งเนื่องจากได้มีการนำกุญแจกุฏิเจ้าอาวาสไปด้วยทั้งพวงเบื้องต้นจึงได้ให้ช่างกุญแจเข้ามาดำเนินการเปลี่ยนกุญแจทั้งหมดภายในกุฏิแล้วพร้อมอยากประชาสัมพันธ์ให้ช่วยกันสอดส่องบุคคลต้องสงสัยตามภาพวงจรปิดซึ่งหากพบเห็นสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจโรงพักบึงสามพันเพื่อเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปทางนี้วัดบรรพตารามถือเป็นวัดชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์เนื่องจากมีการจัดงานลอยกระทงที่แปลกไม่เหมือนใครคือการลอยกระทงรอบโบสถ์ซึ่งได้มีการจัดสืบทอดต่อกันมาอย่างยาวนานจนได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวและกลายเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย
ผู้ประสงค์ร้ายนะ เข้ามาจากประตูด้านหน้านี่มีกล้องอยู่ด้านหน้า อีกกล้องนึงประมาณ สิบห้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีเนี่ยกล้องตรงหน้าประตูด้านหน้าเนี่ยจับได้ อันนี้ก็เดินเข้ามาในในกุฏิในกุฏิที่มีกล้องอีกตัวนึงตอนนี้เขาเอาไม้ไปดันไว้ตัวนี้จับไม่ได้ แล้วก็ไปชั้นบนชั้นที่สองนะตัวนี้ที่ที่จับได้เห็นเดินเข้าเดินออกนะอาจารย์ก็ทำงานอยู่ นะกวาดนะประตูทางฝั่งนู้นบ้างฝั่งนี้บ้าง นะเขาก็เดินเข้าเดินออกอยู่แล้วก็มีพระนอนอยู่ในห้องอีกนะเพราะเป็นห้องแฝดแต่ก็เสียบลูกกุญแจสำรองไว้ของพระท่านมาต่างต่างประเทศนะ
มีลักกุญแจไปทั้งหมด
แจสำรองปกติเนี่ยมันจะมีอยู่ห้าหกลูกเพราะมันจะใส่ทั้งทั้งท่านนอกไปสองลูกประตูเข้าครั้งแรกแล้วประตูขึ้นชั้นบนอีกแล้วประตูในห้องสองห้องอีกสามสี่ลูก ห้องสองห้องซ้อน
ก็น่าจะเป็นคนที่เข้านอกออกในได้อย่างนี้หรือเปล่าหรือ
ไม่ไม่แน่เพราะว่าให้ตำ
ที่ห้องประชุมโรงเรียนกรดิตวิทยานุสรณ์อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์มิสวันวิมลครุฑทางคะผู้อำนวยการโรงเรียนกรดิตวิทยานุสรณ์เป็นประธานพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีมาสเตอร์กสิดิตครุฑทางคะที่ปรึกษาโรงเรียนกรดิตวิทยานุสรณ์คณะครูอาจารย์ประจำชั้นแต่ละชั้นเข้าร่วมพิธีไหว้ครูตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามร่วมนำพานดอกไม้ที่นักเรียนร่วมกันประดิษฐ์เข้าพิธีไหว้ครูประจำชั้นในการจัดไหว้ครูปีนี้มีกิจกรรมภายในงานเริ่มตั้งแต่ตัวแทนนักเรียนเด็กหญิงศิรประภาคำพิทูลชั้นม สาม กล่าวสุนทรพจน์เด็กหญิงณัชชาทุนพุทธดมนักเรียนชั้นม สาม กล่าวบทไหว้ครูและเด็กชายพงศธรอุปชัยเป็นตัวแทนนักเรียนนำกล่าวคำปฏิญาณตนทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนได้แสดงออกถึงความกตัญญูต่อครูผู้มีพระคุณที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ตลอดจนอบรมสั่งสอนคุณธรรมจริยธรรมปลูกฝังค่านิยมที่ดีงามแก่ศิษย์และได้ขอขมาในสิ่งที่เคยได้ล่วงเกินต่อครูจากนั้นคณะครูได้ร่วมกันนำพานดอกไม้ธูปเทียนกราบผู้อำนวยการโรงเรียนตามด้วยประธานนักเรียนและตัวแทนนักเรียนชายหญิงของแต่ละชั้นร่วมนำพานไหว้ครูประจำชั้นที่นักเรียนทุกห้องเรียนได้บรรจงสร้างสรรค์พานไหว้ครูที่มีความคิดสร้างสรรค์และความสวยงามจากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่นที่ย่อยสลายได้รวมทั้งยังคงวัฒนธรรมและองค์ประกอบของดอกเข็มดอกมะเขือหญ้าแพรกและข้าวตอกไว้ครบถ้วนจากนั้นมิสวันวิมลครุฑทางคะผู้อำนวยการโรงเรียนกรดิตวิทยานุสรณ์ได้เจิมหนังสือเพื่อความเป็นสิริมงคลของการเริ่มปีการศึกษาใหม่และได้ให้โอวาทแก่นักเรียนรวมทั้งครูให้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของตนเองให้สุดความสามารถและได้มอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนที่ชนะเลิศอันดับหนึ่ง สอง สามในการประกวดพานไหว้ครูก่อนที่จะร่วมกันร้องเพลงพระคุณที่สามและต่อด้วยเพลงฉันรักคุณครูก่อนจะเสร็จสิ้นพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลายโรงเรียนในจังหวัดเพชรบูรณ์ต่างจัดพิธีไหว้ครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กันอย่างคึกคัก ซึ่งพิธีไหว้ครูนี้ถือเป็นประเพณีของไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณ เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้แสดงออกถึงความเคารพ ยอมรับนับถือครูบาอาจารย์อย่างจริงใจ ว่าเป็นผู้เพียบพร้อมในคุณธรรมความรู้ ศิษย์ในฐานะของผู้สืบทอดมรดกทางวิชาการ จึงพร้อมใจกันภาวนาตัวรับการถ่ายทอดวิชาความรู้ ด้วยความวิริยะอุตสาหะ เพื่อให้บรรลุปลายทางแห่งการศึกษาตามที่ตั้งใจไว้ เช่นเดียวกับที่วิทยาลัยเทคโนโลยีสารสนเทศเพชรบูรณ์ตำบลบึงสามพัน อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ นักศึกษาในระดับปวช และปวส ต่างพากันจัดเตรียมทำพานเพื่อไหว้ครู ซึ่งนอกจากจะคงไว้ซึ่งส่วนประกอบหลักคือดอกมะเขือพวง ที่หมายถึงความอ่อนน้อม หญ้าแพรกที่หมายถึงการเจริญงอกงาม ดอกเข็มที่ให้ความหมายว่าสติปัญญาจะเฉียบแหลม ข้าวตอกหมายถึงระเบียบวินัย และธูปเทียนเหล่านั้นยังพบว่ากลุ่มนักศึกษาแต่ละสาขาวิชา ต่างมีการออกไอเดียสร้างสรรค์แต่งเติมสีสันให้แก่พานไหว้ครูในปีนี้ เช่นนักศึกษาสาขายานยนต์ได้มีการนำเอาเศษวัสดุจากเครื่องยนต์ที่เหลือใช้ หรืออะไหล่รถจักรยานยนต์ที่เปลี่ยนออกจากการชำรุดมาล้างทำความสะอาดพร้อมจัดแต่งลงพานอย่างสวยงาม ประดับด้วยดอกไม้เพื่อสื่อถึงความเป็นช่างยนต์ ส่วนนักศึกษาแผนกไฟฟ้ากำลังได้มีการนำเอาวัสดุอุปกรณ์จากไฟฟ้าเช่น สายไฟทองแดง กิ๊บสายไฟ มาเรียงร้อยประยุกต์เข้ากับพานไหว้ครูได้อย่างสวยงามและลงตัว สร้างความเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร ส่วนทางด้านของนักศึกษาสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจก็ไม่ยอมน้อยหน้า มาในธีมของความเป็นไทยด้วยการร่วมแรงร่วมใจทำพานบายศรีเป็นรูปช้าง พร้อมประดับดอกไม้สัญลักษณ์สำคัญ จัดแต่งอย่างลงตัว เพื่อแสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของไทย และแสดงความนอบน้อมต่อครูบาอาจารย์
ได้แรงบันดาลใจมาจากการที่ผมเรียนช่างยนต์นะครับ และที่บ้านก็มีพวกอุปกรณ์อะไรมากมายนะครับ ผมก็เลยเอามาประดับเป็นพาน มีพวกอุปท่อพวกเรกูเลตแล้วก็ดอกไม้ครับ
พวกคาบูเครื่องยนต์ครับ
อุปกรณ์ที่นำมานะครับ สายไฟครับทำมาเป็นพานพุ่มนะครับ แล้วก็เข็มขัดรัดสายครับทำมาเป็นอุบะกับพวงมาลัยครับนี่อุบะ แล้วก็ทองแดงครับทำมาเป็น ฉัตรนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของไฟฟ้าครับอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของพิธีไหว้ครูนะครับ คือดอกมะเขือ แล้วก็ดอกเข็มแล้วก็หญ้าแพรต่างๆนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสำหรับพานห้องเรา เราจะจัดมาในธีมความเป็นไทยคือ ช้างเป็นสัญลักษณ์ของสัตว์ประจำชาติไทยที่อยู่ในป่าอันสวยงาม แล้วเมื่อช้างไปพบกรวยอันสวยงาม จึงนำมาไว้บนพานไหว้ครูที่มีหญ้าแพรก ดอกเข็ม ดอกมะเขือข้าวตอกครบ เพราะฉะนั้นเราจะนำพานอันสวยงามทั้งคู่ไปบูชาครูครับ ขอบคุณครับ
ที่ห้องประชุมสถานพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดเพชรบูรณ์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นางสาวธนนันท์มีธรรมผู้อำนวยการสถานพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการสงเคราะห์เด็กและเยาวชนสถานพินิจจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อขออนุมัติงบประมาณสนับสนุนโครงการกิจกรรมเพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนสถานพินิจจังหวัดเพชรบูรณ์การสนับสนุนงบประมาณโครงการรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดเพื่อนำเด็กและเยาวชนเข้าร่วมเดินรณรงค์ในกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดที่ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์การจัดกิจกรรมหารายได้เพื่อสมทบเข้ากองทุนกรรมการสงเคราะห์เด็กและเยาวชนสำหรับสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดเพชรบูรณ์ต่อไปนอกจากนี้ได้มีการดำเนินการจัดทำเก็บข้อมูลเด็กและเยาวชนส่งให้คณะกรรมการสงเคราะห์เด็กและเยาวชนดำเนินการตามแผนทั้งในด้านการศึกษาทุนสำหรับการประกอบอาชีพและการค้ำประกันเด็กและเยาวชนเพื่อเข้าทำงาน ที่โรงเรียนสมอทอดศึกษาตำบลบึงสามพันอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งมีนางพัฒนาสินมาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนได้มีการจัดเตรียมพานสำหรับไหว้ครูโดยมีนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลโดยมีนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาได้พากันตกแต่งพานอย่างสวยงามและลงตัวพร้อมทั้งมีการนำเสนอไอเดียรูปแบบใหม่เพิ่มเติมเข้าไปเช่นมีการทำพานเป็นเครื่องส้มตำพานตุ๊กตาพานเครื่องแต่งหน้าพานสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นการช่วยสร้างสีสันและรอยยิ้มให้กับผู้พบเห็นเป็นอย่างมากนอกจากนี้ทางคณะครูอาจารย์พร้อมผู้บริหารได้มีการผูกด้ายสายสิญจน์ข้อมือให้กับเด็กๆทุกคนและกล่าวความอวยพรเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเด็กให้มีความขยันหมั่นเพียรตั้งใจศึกษาและเรียนเป็นคนดีของสังคมต่อไป
ไปจัดพิธีเก็บอาสนะให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราก็ ก่อนเดี๋ยวเราจะพานำถวายปิ่นโตยังไม่ต้องถวายนะคะ อ่านักเรียนประนมมือ ที่ถือพานนะคะช่วยขยับเว้นช่องตรงกลางเลยค่ะ หลังจากที่ ผูกข้อมือเสร็จแล้วนะคะเดินออกตรงกลางนะคะ ตรงกลางนะคะช่องกลางนี้นะคะ
เรียนหนังสือเก่งๆนะลูกนะ เป็นคนเก่งนะลูกนะ ไม่ร้องไม่งอแง ยิ้มลูกยิ้มยิ้ม อ่าไป
ไม่มีใครเหมือนใคร แต่ทุกคนมีคลาสได้เหมือนกัน ใหม่ Yamaha Grand Filano Hybrid ชีวิตมีคลาส Smart ไปอีกขั้น
ถ้าต้องการกำจัดวัชพืชในไร่ข้าวโพดสองครั้งจะมีค่าอะไรบ้าง ก็มีค่ายาคุมค่ายาฆ่าค่าตัวลุงเขียว เพื่อนลุงเขียวญาติลุงเขียวแล้วก็ค่าจ้างค่าข้าวค่าน้ำค่าโน่นค่านี่ค่าละโอ้ยอะไรกันนะกันหนา
กว่าจะได้ค่าหญ้าเนี่ย <laughs> โดนไปหลายค่าเลย ขอแนะนำคลีโอโปรสารกำจัดวัชพืชในไร่ข้าวโพดยุคใหม่ ไม่ต้องคุม ไม่ต้องไล่ร่อง ไม่ต้องฉีดสองครั้งกำจัดได้ทั้งใบแคบใบกว้างคลีโอโปรสาดทับได้ ใช้ครั้งเดียว เจียไตรับประกันคุณภาพ
เกิดอุบัติเหตุเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ นอกจากจะเกิดความเสียหายแล้ว ยังเสียเวลาอีกด้วย ไหนจะเคลียร์กับคู่กรณี ไหนจะเรียกประกัน ไหนจะแจ้งตำรวจ วุ่นวายไปหมด ข่าวดี ชีวิตคุณจะง่ายขึ้นด้วย มีเคลม แอปพลิเคชันใหม่จากคปภ.ที่จะทำให้เราสามารถจัดการกับความวุ่นวาย หลังเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆ โดยสามารถดาวน์โหลดฟรีได้ทั้งระบบ iOS และ Android ใช้งานครั้งแรกให้สมัครลงทะเบียน และกรอกข้อมูลทุกอย่างให้ครบ เช่น ชื่อ รุ่นรถ ทะเบียนรถ และข้อมูลการประกันภัย หากเกิดอุบัติเหตุขึ้น ให้ใช้แอปพลิเคชัน ถ่ายภาพบรรยากาศบริเวณที่เกิดเหตุโดยรอบ ให้เห็นทั้งรถเราและรถคู่กรณี และถ่ายภาพความเสียหายที่เกิดจากอุบัติเหตุ เช่น รอยแตก รอยยุบ รอยถลอก หรือรอยบุบเป็นต้น แล้วระบบจะให้เราแลกกันสแกน คิว อาร์ Code เพื่ออัปเดตข้อมูลกับคู่กรณี ซึ่งระบบจะทำการแจ้งตำรวจและแจ้งบริษัทประกันภัยที่ลงทะเบียนไว้ ระหว่างรอเจ้าหน้าที่ตำรวจและบริษัทประกันภัย สามารถย้ายรถไปจอดที่ไหล่ทาง เพื่อจะได้ไม่เป็นปัญหาการจราจร เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียว แอปพลิเคชันมีเคลมจากคปภ.คลิกเดียว ฉับไว อุ่นใจประกันมา คปภ.คุ้มครองผู้ทำประกันภัย ประกันภัยคุ้มครองคุณ
หาข้อมูลเพิ่มได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ไอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สายด่วนคปภหนึ่งหนึ่งแปดหก
ผมเลิกแล้วครับ ผมเลิกใช้สำเนาแล้วครับ
เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ ติดต่อภาครัฐ ไม่ใช้สำเนาแล้วครับ ไทยแลนด์ยุค สี่จุดศูนย์ นวัตกรรมต้องมุ่งไปสู่จุดหมาย บริการรวดเร็วทันใจทุกหน่วยงานจัดให้ได้เลยฟรีฟรี
ใช้บัตรประชาชนใบเดียวไม่ต้องถ่ายสำเนาสบายสบายเลิกใช้สำเนาดีกว่าไม่เสียเวลาสิ้นเปลืองวุ่นวาย
เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ ติดต่อภาครัฐ ไม่ใช้สำเนาแล้วครับ ปรับตัวโลกดิจิทัลคนไทยไม่เดือดร้อนแบกสำเนามากมาย เพราะภาครัฐเขาหยุดใช้กระดาษเพื่อผลประโยชน์ของชาติ พี่น้องโอเคไหม ถือบัตรประชาชนหนึ่งใบทำธุรกรรมที่ไหนก็ได้ ติดต่อรวดเร็วว่องไวกับหน่วยงานรัฐที่เราเชื่อถือหมดยุคนั่งถ่ายสำเนามันเชยมันเอาพอแล้วไม่มือ วันนี้ภาครัฐเลยรื้อระบบสำเนาให้มันหมดไป ปักหมุดโครงการนำร่องอยากให้พี่น้องหน้าตาสดใส บริการทุกไลฟ์สไตล์รัฐเขาจัดให้เต็มใจทันที ไม่ต้องนั่งรอเป็นวันเหมือนวันก่อนๆแล้วนะคุณพี่ ยกเลิกไปเลยก็ดีระบบสำเนาไม่เอามันเปลืองเลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ ติดต่อภาครัฐ ไม่ใช้สำเนาแล้วครับ เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ ติดต่อภาครัฐ ไม่ใช้สำเนาแล้วครับ
โอ้ยเฒ่าจักก็เป็นจังไดดอกปีเนี่ยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็จักก็สิเป็นตาได้หมากได้ผลบ่โอ้ยเป็นจังไดน้อ
ก็นั่นแหล้ว ซุมื้อนี้อากาศมันก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ข้อยก็คิดยากอยู่นี่เฒ่า
แม่นติล่ะจักก็สิน้ำท่วมจักก็สิฝนแล้งจักก็สิโรคระบาดจักสิเฮ็ดจังไดระบาดตานี้
ดีบ่ดีนี่ข้อยว่าหิมะสิตกพร้อมเด้อเฒ่า
นั่นเป็นจังซั่นตัวอีกอ่ะ
โอ้ยเฮ็ดนาปีนี้สิขาดทุนหรือได้กำไรน้อข้อยละคิดหนัก
ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะเราสามารถบริหารความเสี่ยงด้วยการทำประกันภัยข้าวนาปี ฟรีสำหรับเกษตรกรที่เป็นลูกค้าสินเชื่อธกสสำหรับเกษตรกรทั่วไปที่ไม่ได้เป็นลูกค้าสินเชื่อธกสจ่ายเพียง สามสิบสี่ บาทต่อไร่สำหรับเกษตรกรที่ต้องการความคุ้มครองเพิ่มเติม สามารถจ่ายเพิ่มตามระดับความเสี่ยงของพื้นที่ได้ ดังนี้ พื้นที่เสี่ยงต่ำจ่ายเพิ่ม ห้า บาทต่อไร่ พื้นที่เสี่ยงปานกลางจ่ายเพิ่ม สิบห้า บาทต่อไร่ และพื้นที่เสี่ยงสูงจ่ายเพิ่ม ยี่สิบห้า บาทต่อไร่ โดยคุ้มครองความเสียหายที่เกิดจากภัยน้ำท่วม หรือฝนตกหนัก ภัยแล้ง ฝนแล้ง หรือฝนทิ้งช่วง ลมพายุ หรือพายุไต้ฝุ่น ภัยอากาศหนาวหรือน้ำค้างแข็ง ลูกเห็บ ไฟไหม้ และภัยจากช้างป่า ความคุ้มครองพื้นฐาน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทต่อไร่ ความคุ้มครองส่วนเพิ่ม สองร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่ ในกรณีที่ความเสียหายเกิดจากศัตรูพืชหรือโรคระบาด ความคุ้มครองพื้นฐาน หกร้อยสามสิบ บาทต่อไร่ ความคุ้มครองส่วนเพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อไร่ เกษตรกรสามารถตรวจสอบเงื่อนไขความคุ้มครองและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของคปภ.หรือติดต่อสำนักงานคปภ.ใกล้บ้านนะครับ
โอ้ยมันมีจังซี่อยู่ติ
คันมีจั่งซี้มันก็หายห่วง
คปภ.คุ้มครองผู้เฮ็ดประกันภัยประกันภัยคุ้มครองเฮา
คปภคุ้มครองผู้เฮ็ดประกันภัยประกันภัยคุ้มครองเรา
หาข้อมูลเพิ่มได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ไอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สายด่วนคปภหนึ่งหนึ่งแปดหก
ในเวลาต่อมา
เฒ่า หลังจากเคี่ยวข้าวแล้วนี่ข้อยว่าสิปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพื่อหารายได้เสริมเจ้าว่าเป็นจั่งใดเฒ่า คือบ่
โอ้ย มันสิคือบ่เฒ่า มันสิได้ผลบ่ มันสิมีน้ำมีท่าอยู่ใดมาโหด มันสิบ่ตายขาดทุนเบิดบ่
เออแม่นล่ะเนาะหืมแต่ตอนที่เฮาปลูกข้าวนาปีนั่นเขาก็ยังมีประกันภัยข้าวนาปีอยู่นั่นเด้ข้าวโพดก็สิบ่มีคือกันติล่ะเฒ่า
เออ แม่นอยู่เด้อล่ะเนาะ มันสิมีอยู่บ่ฮะ
มีสิครับ กับประกันภัยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ฟรีสำหรับเกษตรกรที่เป็นลูกค้าสินเชื่อธกสสำหรับเกษตรกรทั่วไปที่ไม่ได้เป็นลูกค้าสินเชื่อธกสจ่ายเพียง ยี่สิบสามบาทหกสิบสตางค์ต่อไร่สำหรับเกษตรกรที่ต้องการความคุ้มครองเพิ่มเติม สามารถจ่ายเพิ่มตามระดับความเสี่ยงของพื้นที่ได้ดังนี้ พื้นที่เสี่ยงต่ำ สามบาทต่อไร่ พื้นที่เสี่ยงปานกลาง สิบบาทต่อไร่ และพื้นที่เสี่ยงสูง ยี่สิบสาม บาทต่อไร่ โดยคุ้มครองความเสียหายที่เกิดจากภัยน้ำท่วม หรือฝนตกหนัก ภัยแล้ง ฝนแล้ง หรือฝนทิ้งช่วง ลมพายุ หรือพายุไต้ฝุ่น ภัยอากาศหนาวหรือน้ำค้างแข็ง ลูกเห็บ ไฟไหม้ และภัยจากช้างป่า ความคุ้มครองพื้นฐาน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อไร่ ความคุ้มครองส่วนเพิ่ม สองร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่ ในกรณีที่ความเสียหายเกิดจากศัตรูพืชหรือโรคระบาด ความคุ้มครองพื้นฐาน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่ ความคุ้มครองส่วนเพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อไร่ เกษตรกรสามารถตรวจสอบเงื่อนไขความคุ้มครองและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของคปภ.หรือติดต่อสำนักงานคปภ.ใกล้บ้านนะครับ
โอ้ย มันมีจังซี่อยู่ติ
คันมีจั่งซี้มันก็หายห่วง
คปภ.คุ้มครองผู้เฮ็ดประกันภัยประกันภัยคุ้มครองเฮา
คปภคุ้มครองผู้เฮ็ดประกันภัยประกันภัยคุ้มครองเรา
หาข้อมูลเพิ่มได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ไอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สายด่วนคปภหนึ่งหนึ่งแปดหก
กรมประมงกำหนดพื้นที่และระยะเวลาฤดูสัตว์น้ำจืดมีไข่หรือวางไข่เลี้ยงตัวอ่อนเพื่อบริหารจัดการให้เกิดความสมดุลทางธรรมชาติรักษาทรัพยากรสัตว์น้ำและระบบนิเวศไว้อย่างยั่งยืนตามหลักการป้องกันล่วงหน้าโดยห้ามมิให้ใช้เครื่องมือทำการประมงทุกชนิดเว้นแต่เครื่องมือที่กำหนดให้ใช้ภายใต้เงื่อนไขดังต่อไปนี้เบ็ดทุกชนิดที่ไม่มีลักษณะเป็นเบ็ดต่อกันเป็นสายมากกว่าหนึ่งตัวตะแกรงสวิงช้อนยอและชนางซึ่งมีขนาดปากกว้างไม่เกินสองเมตรและไม่ทำการประมงด้วยวิธีประดาตั้งแต่สามเครื่องมือขึ้นไปแหที่มีความลึกไม่เกินหกศอกหรือสามเมตรสุ่มฉมวกซ่อมไซตุ้มอีจู้ลันโปงและโทงหรือเครื่องมือที่มีลักษณะและวิธีการคล้ายคลึงกัน การทำการประมงในพื้นที่แหล่งน้ำปิดที่ไม่ติดต่อกับแม่น้ำหรือลำธารธรรมชาติ หรือเพื่อศึกษา วิจัย หรือทดลองทางวิชาการ โดยได้รับอนุญาตเป็นหนังสือจากอธิบดีกรมประมงให้สามารถทำการประมงได้ ฝ่าฝืนมีโทษปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาท หรือปรับจำนวน ห้า เท่าของมูลค่าสัตว์น้ำที่ได้จากการทำการประมง หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร ชัยนาท นครนายก นครปฐม นครสวรรค์ นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ลพบุรี สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สิงห์บุรี สุโขทัย สุพรรณบุรี สระบุรี อ่างทอง อุทัยธานี จันทบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรีตราด ปราจีนบุรี ระยอง สระแก้ว ตาก ขอนแก่น ชัยภูมิ หนองบัวลำพู และกรุงเทพมหานคร งดจับสัตว์น้ำในฤดูมีไข่ อนุรักษ์ไว้ใช้อย่างยั่งยืน